สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวแสงที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Who Am I ช่องที่จะนำพาพี่น้องกลับมาตื่นรู้ว่าความจริงเราเป็นใครและมาทำอะไรที่โลกใบนี้นะคะ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงหนทางการเข้าถึงตัวตนที่สูงกว่า หรือว่าตัวตนพระเจ้าในตัวเรากัน ว่าเราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะเชื่อมโยงกับแก่นแท้ในตัวเรา ซึ่งมีหลายวิธีมากๆ เราจะค่อยๆเรียนรู้กันนะคะ ทางแรกเนี่ยคือการขัดเกลาตัวเองจากการทำงานของตัวตนอีโก้หรือว่าตัวตนอัตตาออกทีละขั้นกัน วันนี้เราจะมารู้จักกับเจ้าตัวที่เรียกว่าการตัดสิน เมื่อเรารู้ว่าทุกคนเป็นใคร และมาทำอะไรที่โลกใบนี้ เราจะเข้าใจในตัวเองและผู้อื่น เราจะเห็นถึงภาพลวงตาแล้วก็มายาที่อีโก้สร้างขึ้น เพื่อที่จะแยกตัวออกจากความเป็นหนึ่งเดียว หรือ oneness ก็ในเมื่อพระเจ้า แปดพัน ล้านองค์ลงมาเล่นในบทที่ต่างกัน จึงไม่ต้องสงสัยในรายละเอียดของบทเลยว่าทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้น ทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้ ความแตกต่างของแต่ละคนเนี่ย มันมาเพื่อที่จะให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างในนั้น ในความแตกต่างนั้นนะคะ ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการกลับมาเรียนรู้สภาวะของใจเราเอง ที่ทำงานกับความรู้สึกความคิดแล้วก็อารมณ์ต่อบทที่ผู้อื่นแสดงศัตรูตัวร้ายที่อีโก้ชอบสมคบคิดในการวางแผนชีวิต ก็คือการตัดสินผู้อื่นนี่แหละค่ะ เมื่อไม่เข้าใจจึงเห็นความแตกต่างเป็นเรื่องที่เป็นปัญหา แต่เมื่อเข้าใจและก็มองทะลุมายาเนี่ย เราจะเห็นแก่นของความเป็นพระเจ้าในตัวเอง แล้วก็ในผู้อื่นด้วย มันจึงแปลเปลี่ยนทุกความรู้สึกต่อต้าน ตัดสินเป็นความเคารพ ความเข้าใจ แล้วก็ความรัก เคารพในความเป็นก๊อดของแต่ละคน เข้าใจบทบาทของก๊อดที่เล่นหรือว่าแสดงผ่านแต่ละคน แล้วก็รักในความเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะว่าเรามาจากพระผู้สร้างเดียวกัน เกลียดเขา ชิงชังเขา ตัดสินเขา ก็คือการไม่รักตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อเข้าใจที่มาในความแตกต่าง จึงไร้การตัดสิน แล้วก็ไร้เงื่อนไข รักได้ในทุกกรณี ไม่สำคัญว่าผู้อื่นจะกระทำหรือไม่กระทำสิ่งใดกับเรา เหตุผลมีเพียงข้อเดียว ก็เพียงเพื่อยกระดับความเป็นรักในตัวเรานั่นเอง เท่านั้นเอง จงขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาเพื่อเป็นกระจกสะท้อนเราผ่านความแตกต่าง ในทางจิตวิญญาณเธอกับฉันล้วนคือหนึ่งเดียวกัน ขอบคุณที่ได้เรียนรู้ผ่านพวกเขา ขอบคุณที่ทำให้เราได้กลับมาเป็นตัวเอง เพราะเราที่เป็นตัวตนเดิมแท้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าความรัก นอกเหนือจากนี้คือการทำงานของตัวตนในเกม เมื่อเรายังตัดสิน ยังแบ่งแยกตัวเองจากผู้อื่น นั่นคือเรายังเป็นตัวตนในเกม ยังทำงานกับอารมณ์ของปุถุชน ที่ยังอยู่ในมิติสาม ดังนั้นเมื่อใดที่ไร้การตัดสิน เราจะเบา เราจะไม่ต้องทำงานกับพลังตกค้าง ที่ได้ปล่อยออกไปสู่ผู้อื่น แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราในที่สุด ให้เราต้องชำระคลีนเคลียร์ ดังนั้นทุกอย่างเริ่มต้นที่เราและจบที่เรา นี่คือหนึ่งหนทางที่เราจะละทิ้งตัวตนอัตตา เพื่อกลับสู่การเป็นพระเจ้าในตัวเอง อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงการค่อยๆปอกเปลือกหรือกระเทาะตัวตนอัตตาออก เพื่อเข้าถึงแก่นของความเป็นพระเจ้าที่แท้จริงในตัวเราต่อนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ วันนี้ไปแล้วนะคะ รักพระเจ้าทุกองค์นะ บ๊ายบาย